เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ท้อ
น้ำใจไม่เคยหมด พลอย เฌอมาลย์ร่วมกับ LBC CLINIC บริจาคเงิน ห้าแสน บาท ช่วยน้ำท่วมภาคใต้ถือเป็นการส่งต่อกำลังใจให้ผู้ประสบภัย
ใจ สู้หรือเปล่า
เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่อุทกภัยภาคใต้เห็นแล้วชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชมและขอบคุณแทนพี่น้องภาคใต้ด้วยจริงๆดีใจที่เห็นคนไทยไม่ทิ้งกันต้องบอกเลยว่าแม้น้ำท่วมจะสร้างความเสียหายมากแค่ไหนแต่น้ำใจคนไทยยังคงท่วมท้น
คืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่พา
หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายโดยล่าสุด LBC CLINIC และมัมพลอยก็ได้มอบเงินบริจาคกว่าครึ่งล้านผ่านองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆครอบครัวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ซึ่ง LBC CLINIC และพลอยนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะส่งต่อความช่วยเหลืออย่างจริงใจและหวังว่าการสนับสนุนในครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งพลังที่ช่วยเสริมกำลังใจให้ผู้ประสบภัย
แล้วก็มีดาราอีกหลายต่อหลายท่านใครมีทุนก็ให้ทุนใครมีแรงก็มาแพ็คของกันคนละไม้คนละมือค่ะ
กลับมาฟื้นตัวและก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งเรียกได้ว่าน้ำใจคนไทยยิ่งใหญ่และเอาชนะทุกสิ่งจริงๆในยามยากเราก็ไม่เคยทอดทิ้งกันช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยแต่พอรวมกันแล้วกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนี่แหละนางฟ้าตัวจริงเสียงจริง
ไม่รู้จักความเหนื่อยล้าไม่เคยเฝ้ารอ ไม่เคยจะ
โดยพี่บุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์ขอบคุณพลอยและ LBC CLINIC สำหรับการสมทบทุนในครั้งนี้ให้กับองค์กรทำดีโดยนางสาวปนัดดาวงผู้ดี
ได้รับยอดบริจาคมาเท่าไหร่เราก็อัดใส่เต็มเท่านั้นเพราะว่าเงินประชาชนมันต้องถึงประชาชนอ่ะบุ๋มรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าการทำงานของพี่บุ๋มชัดเจนในทุกขั้นตอนอยู่กับชาวบ้านมาตั้งแต่ตอนน้ำขึ้นวันแรกๆจนน้ำลดก็ยังไม่หายไปไหนและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับบริจาคไปพี่บุ๋มก็มีการชี้แจงผ่านทางโซเชียลอยู่ตลอดว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างสบายใจทั้งคนให้และอุ่นใจทั้งคนรับไม่เกินจริง
เขาให้เพื่อให้ช่วยประชาชนมันต้องช่วยใครให้มาแล้วก็โพสต์ชัดเจนอ่ะ
ขณะที่มัมพลอยเองก็จัดว่าเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าเวลามีเหตุการณ์ต่างๆมัมก็มักจะมาเคลื่อนไหวแบบเงียบๆเสมอโดยมัมนั้นก็ถือเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ LBC CLINIC ที่ได้ร่วมงานและได้ร่วมบุญด้วยกันภาพลักษณ์ของพลอยสะท้อนถึงผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองและงดงามเหนือกาลเวลาอีกทั้งยังเปี่ยมไปด้วยความสามารถที่โดดเด่นและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเรียกได้ว่าครบเครื่องสุดๆไปเลยล่ะค่ะ